ดีนะอยู่บริษัทเดียวกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมข่าวสดที่ดู live stream อยู่ในขณะนี้นะฮะเรา พาคุณผู้ชมมาที่วัดน้อยนพคุณ แขวงนครชัยศรีนะฮะ เป็นโอกาสอันดีที่ได้พบกับคุณแม่น้องปอนนวพลผึ่งผาย ซึ่งถูก วิศวกรหนุ่มยิงเสียชีวิตที่แยกอ่างศิลานะครับ เรามีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ สดๆณตอนนี้นะฮะ นี่นะครับ
ครับ
คุณแม่น้องปอน
ครับสวัสดีครับ
คุณแม่ฮะ ย้อนกลับไป วันเกิดเหตุนิดนึงว่า น้องปอนคุยกับคุณแม่ว่าไงบ้างว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ๋อบอกว่าแม่ก็ถามปอนสวนกันอะปอนไปไหนอ๋อปอนจะไปเที่ยวทะเลแล้วปอนทำการบ้านยังทำเสร็จแล้วแม่บอกต้องไปส่งนะแม่บอกว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปเรียนต่อโรงเรียนใหม่นะลูก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ครับ
นะเพราะว่าต้องเอาใบไป ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม กำลังจะขึ้นชั้นโรงเรียนใหม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
บอกอ๋อเดี๋ยวปอนกลับมา
อือฮึ
เย็นไปเช้าเย็นกลับแล้วแม่ก็โทรไปอีกที
อืม
ไม่รู้แม่โทรไปอีกทีแม่บอกว่าไม่มีคนเลี้ยงน้องอะลูกเอ้ย บอกเดี๋ยวแม่ดูก่อนเนาะวันเดียวเดี๋ยวปอนจะไป เที่ยวทะเลกับเพื่อนหน่อยคือเขาไม่ค่อยได้ไปไหนไง
ครับ อืม
อืมเขาไม่ค่อยได้ไปไหนจริงๆอยู่ที่บ้านคือเลี้ยงน้อง
ปกติอยู่ช่วยที่บ้าน
เลี้ยงหลานนะคะ
นานๆแม่ยอมให้ออกไป
ใช่นานๆนะแม่เป็นคนห่วงลูก
อ่า
นานๆแม่จะให้ออกไป
ครับ
อืม
ถามตรงๆครับคุณแม่ ที่ผ่านมาเห็น น้องปอนมีลักษณะหรือบุคลิกที่ ออกแนวแบบวัยรุ่นที่สังคมโซเชียลกำลังรู้สึกกันไหมว่า
มีมีเป็นบางครั้งอืม
ต้องแบบว่าพุ่งๆหน่อย
อ่ามีวัยรุ่นน่ะเนาะ
อ่าอ่าฮะ
เวลาเขาอยู่กับเพื่อนฝูงเขาอ่ะมันก็มีบ้าง
อ่า ครับ
เนาะแต่แม่ห้าม
อ่าฮะ อ่า
แม่ตีเลย
อ่า
แม่ตีเลย
ครับ
แม่บอกอย่า อย่าทำให้แม่เห็นแม้แต่การเดินต้องเดินดีๆเลย
อือฮึ อือฮึ
ห้ามเดินแบบนี้
อืม
น้องปอนจะรู้ทันทีน้องปอนกลัวแม่ขนาด
เนเดินแบบนี้คือเดินแบบไหนครับเดินแบบนักเลง
คือเดินแบบแกว่งๆอะไรนี้นะห้ามพอเจอแม่ปุ๊บก้มหน้าแล้วก็เดินตรงๆ
อ่า อ่า อือฮึ
คือเขาจะรักแม่ไงเขาจะกลัวแม่ทุกวันนี้เขาเสียคนถามว่ามีมาหาแม่ไหมเขาบอกไม่มีหรอกน้องปอนกลัวแม่
อือฮึ อือฮึ
น้องปอนกลัวแม่มาก
ครับ
แต่เขารักแม่
อือฮึ
คือแม่พูดอะไรก็เชื่อ
ครับ
สักก็ไม่มีเจาะหูก็ไม่มี
อืม โอเควันที่เดินทางขึ้นรถตู้ไปพร้อมกับเพื่อนสังหรณ์ใจอะไรไหมครับ
ไม่เห็นนะตอนขึ้นรถตู้ไปกับเพื่อนเพราะแม่ไปทำงาน
อืม
ใช่วันนั้นแม่ไปทำงาน
ความรู้สึกไม่ได้มีอะไรมาเตือนเรา
ไม่มีเลยสักนิดก็ไม่มีถ้ามีนะแม่แม่ไปอยู่แล้ว
อ่า อืม
ไม่มีเลย
อ่าฮะ
ได้
โอเคนะครับคุณผู้ชมข่าวสดกำลังสงสัยกันอยู่ว่าคลิปล่าสุดที่ออกมา ก่อน ที่จะนำไปสู่เหตุคุณแม่ได้ดูแล้วเนาะคุณผู้ชมข่าวสดหลายท่านอาจจะได้ดูแล้ว คุณแม่รู้สึกยังไงครับ
ก็ช่วยดูกันหน่อยเนาะช่วยน้องๆมันหน่อยน้องที่มันอยู่นะน้องปอนเสียไปแล้วอ่ะยังไงน้องปอนไม่รู้เรื่องแล้วแหละน้องปอนไม่รับรู้เรื่อง
อืม ฮะ
เนาะน้องปอนมัน <laughs> นอนแล้วอ่ะ
ฮะ
หลับไปแล้วไอ้น้องที่อยู่เนี่ยแม่สงสาร
ครับ ครับ
แม่สงสารมากที่เขา
ครับ
คือเขาบ่นกับแม่ทุกวันเนาะบอกแม่ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วบอกทนหน่อยลูกสักพักเดี๋ยวก็หายนะลูกนะ
อืม
นะอะไรเงี้ย
อือฮึ
สักพักเดี๋ยวก็
คุณผู้ชมข่าวสดบางท่านได้ดูแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับว่า ก่อนที่รถของ คุณวิศวกรจะขับไปณจุดเกิดเหตุและมีกลุ่มวัยรุ่นลงมาล้อมรถตามที่คุณแม่ก็เห็น
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นพร้อมกันทั้งหมดทั้งสังคมนะ
ใช่
คลิปในรถเสียงที่คุณแม่ได้ยิน
เสียงปืนเหรอคะ
เสียงก่อนที่รถจะวิ่งออกไป
อ๋อคลิปล่าสุดใช่ไหมคะ
เป็นอีกคลิป อ่าคลิปล่าสุดคุณแม่อ่าคลิปล่าสุดคือมีเสียงของผู้ชาย
ณตอนนี้ ด่า
คนขับ
ด่าทอ
ด่าทอและ
เด็กวัยรุ่น
อ่าแล้วก็มีคำพูดว่า
ค่ะ หยาบคาย
ยิงเลยไหม อ่ายิงกันเลยไหม
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ่าคุณแม่
ก็คิดเอาเองนะ
คิดยังไงรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกยังไงก็อย่างที่ตามที่แม่พูดแหละมาตั้งแต่ต้น
อืม
ว่าเขา
ครับ
เขาด่าเด็กก่อนเขาว่าเด็กก่อนเนาะเพราะแม่บอกว่าไปหาสาเหตุอะไรก็ได้
อืม อืม
ที่ทำให้เด็กพวกนี้โมโห มันต้องมีมากกว่านี้ที่เด็กกรูกันวิ่งลงมามันต้องมีมากกว่านี้มันไม่ใช่ว่าคนเราอยู่ดีๆจะวิ่งไปอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่นะ
อืม อืม อืม
แม่บอกแล้วให้หาสาเหตุ
อืม
อย่าไป สรุปว่าน้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไงสงสารน้องมัน
อืม อืม
ทุกวันนี้น้องมันก็รับแบบจนไม่ไหวแล้ว
อืม
อืมสงสารจริงๆอืม
แต่แต่ส่วนตัวที่ คุณแม่ถูกสังคมโซเชียล ถล่มมาก่อนหน้านี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ไม่เป็นไร
ว่าพูดปกป้องลูกปกป้องเด็กวัยรุ่นที่มีพฤติกรรม
แต่แม่เสียใจเนาะ อืมใช่ใช่
อ่า
แม่เป็นคนรักเด็กไง
อ่า
แม่เข้าใจเด็กก็คือเด็กมันเลือดร้อนอ่ะจะทำไงอะเด็กวัยรุ่นทุกคนมันเลือดร้อน
อ่าฮะ อืม อืม
หรือว่าแม่มีลูกผู้ชายก็ไม่รู้นะ แม่เข้าใจไงว่าเด็กวัยรุ่นมันเลือดร้อนแม่เคยผ่านประสบการณ์มา
อืม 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 อืม
แล้วเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือแม่มีลูกผู้ชายสองคน
อืม อืม
เนาะแล้วก็แบบมีเพื่อนเพื่อนลูกก็เป็นผู้ชายเข้าใจป่ะแล้วพ่อแม่เขาก็แบบบางคนก็มีลูกเกย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม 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 อืมอืม
แม่เข้าใจเข้าใจไหม
อืมอืม
แต่คนอื่นเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เนาะเราไม่รู้เราบังคับเขาไม่ได้
อืม อืม
อืมแต่ถามว่าโซเชียลอ่ะบางทีแม่ก็เสียใจแล้วบางทีก็
อืม
มันก็บางทีมันก็มีแรงมั่งอะไรเงี้ยเอาแม่ก็ว่า
อืมอืม อืม
อืมอะไรเงี้ย
คุณแม่ในฐานะมีลูกผู้ชายลูกน้องปอนของคุณแม่คบกับเพื่อนตามที่เห็นในคลิปมีบุคลิกที่พร้อมจะลุยลงมาจากรถตู้
เขาเป็นคนรักเพื่อน
ผู้ชมข่าวสดกำลังดูอยู่ และรู้สึกยังโกรธอยู่ที่ทำไมจะต้องลงไปมีท่าทีนักเลงขนาดนั้น ความรู้สึกคุณแม่อยากจะสื่อสารอะไรกับพวกเขา
ก็เข้าใจน้องหน่อยเนาะน้องเป็นวัยรุ่นอาจจะแบบรักเพื่อนเข้าใจไหมเหมือนดูในตามหนังอะเด็กอะ
อืม อืม อืม
รักเพื่อนน้องปอนเป็นคนรักเพื่อน
อืม
รักเพื่อนพวกพ้องอะไรเงี้ยยอมไม่ได้
อืมอืม
อืมประมาณนั้นแหละ
อืม
เหมือนก็ตายแทนเพื่อนอะไรเงี้ยนะก็ไปซะแล้วอะ
อืม อืม
แต่น้องปอนไปแล้วเนาะ
อืม หลังจากเหตุการณ์นั้นมีได้คุยกับกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในที่เกิดเหตุกันอีกบ้างไหมครับ
คุยคุยจน
มีคุยกับคุณแม่ว่าไงบ้าง คุณแม่ได้พูดกับพวกเขาว่าไงบ้าง
คุยคุยกับคุยกันเกือบเกือบเนี่ยเนี่ยจนเขาโดนโซเชียลหนักจนเขาเขาก็ห่างๆแม่ไปแล้วอะ
อืม
เขาโดนโซเชียลเขาห้ามแม่ให้แม่ไปออกข่าวออกอะไรอะแต่แม่สู้เพื่อเขานะ
อืม อืม
แม่สู้เพื่อเพื่อน้องๆเพื่อเพื่อเด็กๆอ่ะเพื่อเพื่อเด็กวัยรุ่นอ่ะกลุ่มนึงอ่ะ
อืม อืมอืม
เนาะ
เนี่ยครับ มีคอมเมนต์เข้ามาทันทีเลย
อืม อืม
ณขณะที่สดอยู่ในขณะนี้ว่า ทำไมคุณแม่น้องปอนเสียลูกแท้ๆยังต้องถือหางให้กลุ่มวัยรุ่นที่มีท่าทีอันธพาลด้วย คุณแม่ตอบไง
ก็ลูกแม่ตายไปแล้วแต่นี้แบบว่าอยากให้เข้าใจสังคมหน่อย
อืม
สังคมวัยรุ่นเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้อยากจะให้ฟาดฟันอะไรกันนะไม่อยากให้ฟาดฟันอยากให้ใช้วิจารณญาณ
อืม อืม
เนาะอยากให้เข้าใจกันหน่อยไม่ใช่ว่าถือหางไม่ใช่แม่ถือหางเข้าใจไหม
อืม อืม อืม
คือทุกคนแม่เข้าใจทุกคนวัยรุ่นอ่ะเข้าใจไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะ
อืม อืม
เออหลายๆกลุ่มแม่อยากให้เขาเข้าใจเขา
อืม อืมอืม
คือคือบางทีเราอย่าไปมองเขาด้านเดียวคือเราต้องมองยาวๆหน่อยนะ
อืม อืม
นะว่าสาเหตุมาจากไหน
อืม
แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยสรุปกัน
อืม
ดีป่ะ เนาะสงสารน้องเขาอะ
อืม อืม
แล้วน้องเขาก็เด็กวัยรุ่นเขาเล่นโซเชียลเยอะอะ
อืม
แล้วตอนนี้เขาไม่ได้เล่นอะเขาคงประมาณโดนเยอะเนาะ
อืม อืม
เนาะเขาก็เล่นเฟซเล่นอะไรกันนะเด็กวัยรุ่นก็รู้อยู่เนาะไม่เหมือนแม่แม่ไม่ค่อยเปิดดู
อืม อืม
แม่ไม่เคยคอมเมนต์ใครเลยนะแต่แม่ไม่ว่าใครนะเพราะว่าเป็นสิทธิของบุคคล
อืม อืม อืม
นะทั่วประเทศ
ลึกๆยังโกรธอยู่ไหมครับ
ไม่
ไม่แล้ว
ไม่โกรธ
อืม
แรกๆแม่ไปรับศพน้องอาจจะโกรธ
อืม
ตอนนี้แม่ไม่โกรธถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อือฮึ สุดท้ายครับคุณแม่ สังคมจะมีความปลอดภัยยังไงในฐานะคุณแม่ที่ มีลูกชายและ โอเค ขอขอโทษนะครับ เพิ่งเสียลูกชาย
ใช่
ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่พร้อมที่จะเจอกับกลุ่มอันธพาล และสนับสนุนให้มีการใช้ปืนหรือ อ่าป้องกันตัว
อืม
ตามอารมณ์ของสังคมตอนนี้ คิดกลับกันถ้าเป็นคุณแม่จะทำไงครับ
คือการใช้ปืนใช่ไหม
การมีปืนไว้ในครอบครอง
นั่นแหละสิอันนี้มันต้องเป็นเรื่องของกฎหมาย
อืม
ฝ่ายไหนอะเขาจัดการอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการอยู่
ใช่ค่ะก็ให้เขาดูกันไป
อืม
เราไม่มีสิทธิ์เนาะให้ดูกันเป็นบทเรียนอุทาหรณ์
อืม อืม
เนาะว่ามันเป็นแบบนี้แล้วจะให้มันมีอีกไหม
อืม ครับ
ให้มันเกิดขึ้นอีกไหมอีกต่อไปอีกกี่ราย
อือฮึ อืม
เนาะถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเขาจะเสียใจขนาดไหน
อือฮึ อืม อืม
เนาะช่วยกันคิดๆหน่อย
อืม
ช่วยกันรณรงค์หน่อยสังคมอะเนาะทุกวันนี้เนาะ
อือฮึ อือฮึ
อืมช่วยกันคิดหน่อย
ครับ
อ่ะ
ลาคุณผู้ชมข่าวสดเท่านี้นะครับ
อืมขอบคุณค่ะ โอเคนะจะได้เป็นประโยชน์ในสังคม มา นี่ โอ้ เพิ่งมาเหรอ ได้ เร็วๆนะเดี๋ยวแม่ต้องจัดงานน้อง
ครับคุณผู้ชมข่าวสดที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้คือ เปิดใจ กับทางข่าวสด live stream ครั้งแรกของแม่น้องปอนนวพลผึ่งผาย หลังจากนี้ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการ เพื่อความยุติธรรม ของทุกฝ่ายนะครับ